สวัสดีครับ วันนี้ล่าสุดเพิ่งได้ซื้อตัวเจ้าเครื่องตีฟองนมมานะครับผม แต่ว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยผมจะซื้อมาตีตัว คนมัทฉะ เพราะว่าใช้ใช้ที่คนมันลำบากเลยเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ผมซื้อมาก็ อืม มันไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับผม แต่ว่า ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอันนี้จะเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่เนาะเดี๋ยวมาดูสเปคตรงหน้ากล่องกันดีกว่า เขาจะเขียนว่าเป็นเครื่องตีฟองนม ก้อนที่เป็นตัว ฟีเจอร์นะครับผม ประมาณนี้ ใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อนครับ ในในกล่องนี้ไม่ได้ให้ แบตมาเนาะ ที่ผมซื้อแบบเปลี่ยนถ่านได้เพราะว่าแบบผมมีถ่านชาร์จมีถ่านอะไรแล้วไง เวลาใช้งานจะได้นานๆหน่อย อันนี้ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการใส่ ใส่ถ่านนะครับผม แล้วก็จะเป็นวิธีการใช้ ประมาณนี้ โอเค มาใส่ถ่านดีกว่า ตามคู่มือ นะครับผม ตรงเนี้ยจะเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับผม เวลาล้างก็จะล้างง่ายหน่อย ไม่สนิมไม่ขึ้น อันนี้ถอดไม่ได้นะครับผม วิธีตอนตอนใช้อะเราก็ต้องแบบระวังไม่ให้ตรงนี้มันโดนโดนน้ำ แล้วก็แบบไม่ควรจะหงายหงายขึ้นอย่างนี้นะวางคว่ำหรือวางแนวนี้ เดี๋ยวนะ ถอดตรงนี้ครับผม แกะแบต อันนี้ผมมีถ่านมา สองก้อน ใช้สองก้อน มันจะมีตัวสายอยู่นะครับผม เป็นเอาไว้เวลาแบบเราจะถอดถ่านอ่ะ เราจะได้แบบ ดึงไอตัวเชือกนี้ได้ อันนี้ต้องพาดพาดตรงนี้ โอเค แล้วก็สลับสายมาฝั่งนี้ ปึ๊บ อ่า อย่างนี้ โอเค วิธีการใช้นะครับผม ก็จะ ค้างไว้ จับ จับอย่างเงี้ย จะมีข้อตรงนี้อยู่ จับแล้วก็กด กดข้างบนค้างไว้ มันก็จะหมุน อ่า แล้วก็เอาเนี้ยไปคนฟอง ทำตีฟองนม หรือว่าจะเป็นชงคนมัทฉะก็ได้ มันจะมีข้อควรระวังนะครับผม ก็คือแบบเขาบอกว่าเขาไม่ให้กดตรงนี้ค้างไว้เกินสามนาที ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปลองใช้มา โอเคครับ ขอบคุณครับ